ปลูกรักข้ามรั้ว บทที่ 17 จางซุนลี่ยังคงยืนตระหง่าน ไม่สะทกสะท้าน เร่งเร้ากำลังภายในขึ้นป้องกันตัว จนเกิดเป็นพลังหมุนวนรอบกาย หอบเอากรวดดินและฝุ่นทรายลอยฟุ้งกระจายเต็มอากาศ จวบจนเศษธุลีเหล่านั้นหล่นกระจายตกพื้น เขาจึงสะบัดเสื้อคลุมเบาๆ อาวุธลับกลุ่มนั้นก็ร่วงกราวลงสู่พื้น ผังเหอเดินกระโผลกกระเผลกเข้าไปหา ช่วยเช็ดฝุ่นทรายที่เปื้อนใบหน้าให้เขา พลางถามว่า อาจารย์ ทำไมท่านไม่หลบ หากข้าหลบ พวกมันจะหนีไปได้อย่างไรเล่า นางงงงวยไป จางซุนลี่คว้ามือนางไว้ พร้อมทั้งกวาดมองไปทั่วร่าง สายตาเขาสะดุดหยุดลงที่อกเสื้อ ซึ่งมีรอยฉีกขาดอยู่เล็กน้อยของนาง แล้วก็ละสายตาไปที่อื่น อธิบายเสียงราบเรียบว่า หากเป็นมือลอบสังหารก็แล้วไป แต่พวกมันล้วนเป็นขันที หากพรุ่งนี้พบศพพวกมันที่นี่ พระพันปีหลวงจะไม่สืบสาวราวเรื่องเอาหรอกหรือ แต่ตำหนักฝ่ายในไม่ใช่สถานที่ซึ่งบุรุษจะเยี่ยมกรายเข้ามาได้ มันดูออกแล้วว่าเป็นท่าน แล้วต่อไปจะทำอย่างไรดี ข้าคือขันทีข้างพระวรากายขององค์จักรพรรดิ หากฝ่าบาททรงยืนกรานเช่นนี้จะมีปัญหาได้อย่างไร ผังเหอได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะคิกคักออกมา อาจารย์เป็นขันที ส่วนข้าเป็นนางกำนัล คืนนี้เรื่องราวช่างกลับหัวกลับหางดีเหลือเกิน เขามองนางนิ่ง ผังเหอหลบตาวูบ รีบกระอึกกระอักแก้ไขคำพูดว่า ข้าเป็นผู้หญิงจริงๆ แต่อาจารย์เป็นขันทีปลอม ดวงตาดำสนิทเจิดจ้าคู่นั้นยังคงมองนางตาไม่กระพริบ ทั้งยังเลื่อนไหลไปตามชุดนางกำนัลบนร่างนางอย่างช้าๆ อะแฮม ผังเหอแซงปิดปากไอเบาๆ เพื่อถือโอกาสปัดฝุ่นดินบนหน้า จากนั้นก็รีบซ่อนมือไว้ด้านหลัง ฉินจือ ริมฝีปากได้รูปสวยเรียกชื่อนาง อาจารย์ มีอะไรหรือ นางรู้สึกตื่นเต้นขวยเขินไปหมดแล้ว เจ้า ยืนงอขาทำไมกัน ผังเหอหน้าแดงในพริบตา รีบยืดกายเหยียดตรง ก็นางกลัวตัวเองสูงเกินไป ในสายตาเขานี่นา สวมใส่เสื้อผ้าสตรี ทำให้นางรู้สึกสูงไปอยู่บ้าง อาจารย์ไม่ใช่ผู้หญิง จะสูงเท่าไหร่ก็ได้ ไหนเลยจะเข้าใจความรู้สึกของนาง จางซุนลี่คว้าแขนนางไปดู เดิมทีนางเข้าใจว่าเขาจะเทียบความยาวแขนกับนาง ในใจรู้สึกคับแค้นไม่ยินยอม แต่แล้วก็พบว่าเขาจ้องเขม็งไปที่รอยแผลสองสายบนแขนนางต่างหาก จะมองก็ได้ แต่อย่ามองดูกล้ามของนางนะ นางกระแอมเบาๆอีกครั้ง แสร้งทำเป็นหนาวเยือก แล้วรีบชักแขนกลับไป ไพล่หลังไว้ตามเดิม กล่าวอย่างไม่สนใจว่า อาจารย์วางใจเถอะ เพียงแค่รอยข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ข้าเชื่อว่ามันคือคนของพระพันปีหลวง ข้าจำสายตาของมันได้ ยามไปเยี่ยมเยียนพระชนนีผัง ตนได้พบพระพันปีหลวงอยู่หลายครั้ง ที่ด้านข้างนางมีขันทีชราคนหนึ่งคอยรับใช้ ยังได้รับบาดเจ็บที่อื่นอีกหรือไม่ ไม่มี ผังเหอเน้นเสียงสูง แซงทำเป็นไม่สนใจ แค่ล้มขมำไม่เป็นท่าเท่านั้นเอง นางมองตามสายตาเขาไปยังอกเสื้อ ซึ่งมีรอยฉีกขาดเล็กน้อย หัวเราะชี่ชี่กล่าวว่า อาจารย์วางใจเถิด ไม่มีอะไรหรอก ข้างใต้นี้มีผ้ารองอยู่ ไม่ได้สัมผัสถูกอันใดเลย ไม่ถูกเลย ต่อให้คว้าอย่างไรก็ไม่ถูกสิ่งใดหรอก เพียงแต่นางรู้สึกเสียหน้าอยู่บ้างเท่านั้น จริงหรือ จริงๆ ในที่สุดนางก็เรียบเคียงถาม อาจารย์ เวลาท่านมองนางกำนัลในวัง รู้สึกหรือไม่ว่ามีบางอย่างแปลกพิกล แปลกพิกล ข้าเกิดในวัง รอบกายมีแต่นางกำนัล มีอะไรแปลกพิกลอย่างนั้นหรือ เปรียบกับนางกำนัลที่ท่านเห็นจนชินตา ท่านว่าข้าเป็นอย่างไรบ้าง แปลกประหลาดหรือไม่ แตกต่างกันมากหรือน้อย ที่สำคัญก็คือ อาจารย์ ท่านว่าข้าแต่งเป็นหญิงแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ดวงตาดำสนิทคู่นั้นเลื่อนไปทางอื่นจริงดังคาด อีกทั้งยังย้อนถามกลับมาว่า ฉินจือ เจ้าว่าข้าในชุดขันทีและกงกงที่เจ้าเห็นเป็นประจำ แตกต่างกันหรือไม่ แน่นอนว่าต่างกันมาก อาจารย์งามสง่าโดดเด่นเหนือใคร ทั้งสุภาพนุ่มนวล ทั้งสูงส่งด้วยบารมี ต่อให้อยู่ในชุดขันที ก็เปรียบเสมือนมังกรในหมู่มวลมนุษย์ ใครๆต่างก็ดูออกว่าท่านยังไม่ได้ถูกตอน พอเขาปลายตาเข้มงวดมา นางก็รีบเปลี่ยนคำพูดทันที เอ้ย ใครๆต่างก็ดูออกกันทั้งนั้น ว่าท่านมิใช่ขันที แล้วก็นิ่งรอคอย แต่อาจารย์ก็ไม่ยอมวิจารณ์การแต่งกายเป็นสตรีของนางเสียที เห็นเขาขยับออกเดิน นางก็เชิดปากอย่างขุ่นเคือง รีบสอยเท้าตามติด อาจารย์ ท่านว่าที่นี่มีผีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นหลุมพรางของพระพันปีหลวง พระพันปีหลวงไม่มีความกล้าพอที่จะหยิบยกเรื่องผีสางเทวดามากลั่นแกล้งคนหรอก นางเพียงแต่ฉวยโอกาสสั่งการให้ขันทีคนสนิทมาพิสูจน์ฐานะที่แท้จริงของเจ้าเท่านั้น มาพิสูจน์ เชอะ ข้าว่าคนถูกตอนทั้งสองนั้นมิใช่ตั้งใจมาพิสูจน์สักหน่อย พวกมันเป็นปีศาจราคะตั้งหาก คิดจะถลกกระโปรงข้า ลูบคำข้า แค่คิดโทสะก็ลุกโชน โดยเฉพาะที่พวกมันทั้งคว้ามาที่หน้าอก ทั้งคิดจะฉีกกระโปรง เพื่อพิสูจน์ว่านางมีสิ่งที่ผู้ชายมีกันจริงหรือไม่ ลงมือเช่นนี้ ออกจะอำมหิตคิดลามกเกินไปแล้ว นางแอบชำเลืองมองจางซุนลี่ที่ด้านข้าง หางตาสะดุดเอาต่างหูห้อยระยะเป็นประกายของตน อาจารย์ ที่แท้ท่านรู้สึกว่าข้าแต่งกายเป็นหญิงแล้วไม่น่าดู ไม่อาจทำให้ท่านหวั่นไหวใจสักนิดเลยใช่หรือไม่ นางเหลือบมองหัวไหล่กลมกลึงเปล่าเปลือยของตัวเอง รีบดึงเส้นผมยาวสลวยมาปิดคลุมเอาไว้ ถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเกิดมารูปโฉมงดงาม แต่นี่เป็นครั้งแรกที่แต่งกายเป็นหญิง อาจารย์กลับไม่ทอดถอนใจอย่างชื่นชม แสดงว่าต้องเห็นนางสูงเก้งก้าง ราวภูกันด้ามหนึ่งแน่ๆเลย นางกรอกตาคิดอย่างเจ้าเล่ห์ ฉวยโอกาสที่เดินเคียงข้างกัน มือไม้กระทบกันเป็นบางครั้ง รีบสอดมือตัวเองเข้าไปในมืออาจารย์ ดูเถอะ ถึงนางจะสูง มือเท้าจะเก้งก้างอย่างไรก็ตาม แต่ยามเคียงคู่อยู่กับอาจารย์นั้น ช่างเหมาะสมกันจริงๆ ไม่เห็นจะต้องสนใจใยดี เรื่องความสูงไปเลย สามารถกุมมือเดินด้วยกันเช่นนี้ ยังไม่ดีอีกหรือ คิดได้อย่างนี้แล้วนางก็โล่งใจ ค่อยๆชักมือตัวเองกลับมา มิคาดกลับถูกเขากุมไว้แน่น พลังลมปราณอุ่นๆสายหนึ่งถูกถ่ายทอดเข้ามา แผ่ซ่านไปตามร่างกาย ทำให้นางอบอุ่นขึ้นอักโข ผังเหอเบือนหน้าไปทางอื่น ยกมืออีกข้างปิดปากหัวเราะชี่ชี่ อาจารย์คงเห็นนางเดินเปลือยแขนเปลือยขาไปมา เลยกลัวว่านางจะจับไข้ไม่สบายเอากระมัง บุปผาบานสะพรั่งภายใต้แสงจันทร์นวลละออ บันดาลให้เป็นภาพอันงดงาม ถึงจะมีเงาปีศาจตะคุ่มตะคุ่มปกคลุมอยู่รอบบริเวณ เพราะคำเล่าลือของนางกำนันก็ตาม นางถอนหายใจกล่าวว่า น่าเสียดาย สตรีที่กำลังสดใสอยู่ในวัยสาวพวกนั้น กลับต้องถูกฝังรวมไปกับจักรพรรดิองค์ก่อน ได้ยินว่าตอนนั้นมีหญิงงามที่เพิ่งเข้าวังมาได้ไม่ครบ3 เดือนดี นางก็ถูกบีบคั้นให้ตายตามไปเช่นกัน เจ้าไม่ใช่เคยพูดว่าถอนหายใจครั้งหนึ่งอายุสั้นไป10 ปีหรอกหรือ แล้วเจ้าจะถอนหายใจไปใยกัน เสียงของเขาฟังในยามราตรีไพเราะดุจสายลมเย็นฉ่ำ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกปลอดโปร่งและปลอดภัย ยิ่งโตก็ยิ่งค้นพบว่าเรื่องที่ทำให้ต้องถอนหายใจมีมากมายเหลือเกิน นางกล่าวไปตามความรู้สึก วันนี้จักรพรรดิน้อยเสด็จมา ข้ารู้สึกแปลกใจนัก หลานชายข้าคนนี้น่ารักยิ่ง นิสัยไม่เหมือนจักรพรรดิผู้ล่วงลับแม้แต่น้อย ไม่คิดจะเปลี่ยนกฎราชสำนัก แต่ก็กล้าขัดข้อห้ามของบรรพบุรุษ ลอบบุกรุกเข้าตำหนักฝ่ายใน เห็นได้ชัดว่าต่อไปพระองค์จะต้องเติบโตเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองแน่ นางชะงักไปเล็กน้อย แล้วเอ่ยต่ออย่างสงสัย อาจารย์ เพราะเหตุใดพระพันปีหลวงจึงปักใจเชื่อว่าข้าเป็นหญิงเล่า นางมั่นใจว่าตัวเองเหมือนชายหนุ่มทั่วไป คนในเมืองหลวงล้วนเห็นนางเป็นพระมาตุลาที่เอาแต่ใจตัว แต่ไฉนกับพระพันปีหลวงที่ได้พบหน้ากันเพียงไม่กี่ครั้ง จึงปักอกปักใจเชื่อมั่นถึงเพียงนี้ จางซุนลี่มิได้ตอบคำ นางถอนหายใจอีกครั้ง เป็นจักรพรรดิองค์ก่อนบอกนางใช่หรือไม่ ข้าว่าแล้วว่ามันประหลาด ที่แท้ข้าไปทำอะไรให้เขาจดจำฝังใจเช่นนี้ จางซุนลี่ชะงักเท้าลง หันมามองนาง พลางกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า มีผู้ชายบางคน ยิ่งไม่ได้ครอบครองก็ยิ่งต้องการ แต่หากปล่อยให้เขาอยู่กับเจ้าเพียงแค่2 วัน รับรองเขาต้องตกใจตายเป็นแน่ นางถลึงตาใส่เขา กระชากเสียงถามอย่างขุ่นเคือง ใครจะยอมอยู่กับมัน2 วัน น่าชิงชังสิ้นดี คำพูดพวกนี้อย่ากล่าวให้ฝ่าบาทได้ยินเชียว ผังเหอเม้มปากแน่น กล่าวอย่างอัดอั้นตันใจว่า เฮ้อ อาจารย์ ข้าเบื่อหน่ายเหลือเกินแล้ว ดวงตาหงคู่งามแดงระเรื่อ พระพันปีหลวงย่อมไม่คิดหาทางพิสูจน์โดยไร้สาเหตุแน่ เบื้องหลังจะต้องมีจุดประสงค์อื่น อีกฝ่ายคิดจะจับนางเข้าคุกหลวง หรือว่ายัดโทษประหารกันแน่ หรือว่าการที่นางร้องขอชีวิตที่ตัวเองต้องการ โดยเลือกจะอยู่กับคนที่ตัวเองรักนั้น กระทำมิได้ หากพระพันปีหลวงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงจนถึงที่สุด นอกจากตนจะกำจัดอีกฝ่าย โดยไม่สนใจใยดีกฎบ้านกฎเมืองแล้ว จะทำอย่างไรได้อีก มิเช่นนั้น ความหวังที่จะออกทะเลกับอาจารย์ในปีหน้า เกรงว่าคงเป็นจริงไม่ได้เสียแล้ว หากเป็นตอนเด็กๆ นางจะต้องถามอาจารย์อย่างกังวลใจสุดขีดว่าตัวเองเป็นอาจารย์หญิงไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ แต่ตอนนี้นางไม่อาจถามเช่นนั้น หากเป็นตอนเด็กๆ นางมักจะรู้สึกว่าด้วยฐานะของสามีภรรยา จึงจะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันไปจนแก่เฒ่า โดยไม่จากกันเช่นบิดามารดา แต่ตอนนี้นางกลับคิดว่าขอให้คนที่อยู่เบื้องหลังกำแพงบ้านนั้นคืออาจารย์ แค่นี้ก็พอแล้ว อีกอย่างหากวันใดนางโชคร้ายต้องโทษประหารเอาจริงๆ คนอาภัพอย่างนางจะทำใจยอมเชื่อว่าหุ่นคนสามารถส่งผ่านความคิดถึงคะนึงหาของอาจารย์ไปให้นางได้ เมื่อคิดเช่นนั้นโลกหลังความตายก็ไม่น่ากลัวสำหรับนางอีกต่อไป เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ จางซุนลี่ถามเสียงอ่อนโยน ราวผ้าแพรเนื้อนุ่ม ข้ากำลังคิดว่า นางยิ้มจนดวงตาโค้งขึ้น แววตาสุกใสปานสายน้ำในฤดูใบไม้ร่วง อาจารย์ ข้าเป็นคนดื้อรั้นเกเร แต่ต่อหน้าท่านดูเหมือนข้าจะพบเอาดาวข่มเข้าให้แล้ว ไม่กล้าพูดหรือกระทำเรื่องเหลวไหลเลย เป็นเช่นนั้นจริงหรือ เขามองตอบนางด้วยสายตาอบอุ่น ลมหอบหนึ่งพัดโชยมา สัมผัสลูบไล้ใบหน้าของคนทั้งสอง ผมดำยาวสลวยราวความมืดในรัตติกาลของนางปลิวสยายขึ้น ไหล่กลมกลึง ท่อนแขนที่ขาวผ่อง พลันปรากฏให้เห็นภายใต้แสงเงินยวงของดวงจันทร์ บันดาลเป็นภาพสาวงามผู้ดื้อรั้น ที่ถูกแสงสศิธรอาบไล้จนดูเปล่งปลั่งเป็นประกาย เขายื่นมือออกไปคิดจะไล้แก้มนาง แต่ก็หยุดชะงัก เจ้ายังคิดอะไรอีก นางไม่ขยับหนี เพียงหัวเราะเสียงพร่าตอบว่า ข้ายังคิดว่าปกติท่านจะจิตใจหนักแน่นไม่หวั่นไหว ปฏิบัติต่อข้าเหมือนบิดาอาจารย์ แต่ท่านสามารถกล่าวสักประโยคได้หรือไม่ ให้ข้าได้เก็บไปฝันหวานสักหลายปี อย่างเช่น ข้ารักเจ้ายิ่ง นางถือโอกาสลอบบอกความในใจของตนไปพร้อมกัน นวลแก้มนางแดงซ่าน แต่ขนตากลับเปียกชื้น อุ้งมืออบอุ่นลูบไล้เบาๆ ราวกับจะลบแสงจันทร์ที่อาบไล้อยู่บนแก้มนางออกไป จากนั้นประคองต่างหูนางขึ้น กล่าวชมเชยว่า เครื่องประดับนี้เหมาะกับเจ้าเหลือเกิน ช่างงดงามจริงๆ อาจารย์ ที่แท้ท่านชมข้าหรือว่าชมต่างหูสวยกันแน่ ผู้เสียคลุมเครือจนหมดอารมณ์ นางหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ แต่แล้วจางซุนลี่ก็ก้มหน้าลงมา นางใจเต้นระทึก รอคอยด้วยความคาดหวัง อาจารย์จะจูบนางใช่หรือไม่ ก็ดี ตั้งแต่เล็กจนโต เขาเพิ่งจูบนางเพียงไม่กี่ครั้ง ครั้งแรกคือตอนนางป่วยหนัก เมื่ออายุ 12 ครั้งต่อมาก็คือตอนนางและเขาค้างแรมในห้องนั่งกรรมฐานที่เต็มไปด้วยหุ่นคนของวัดเทียนหวิน จูบทั้งสองครั้งล้วนเกิดขึ้นในขณะที่จิตใจนางไม่ปกติ กำลังอยู่ในความกลัวต่อหุ่นคน จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะซาบซึ้งตรึงใจในรสชาติ คราวนี้นางจะสังเกตสีหน้าและแววตาของอาจารย์ให้ชัดเจน ถึงนางจะร่างสูงไม่น้อย แต่อาจารย์ยังสูงกว่า เมื่อต้องการจูบนางยังต้องก้มหน้าลงมา ก้มลงมาเสียทีเถอะอาจารย์ หัวใจนางเต้นแรง เบิกตาโตไม่ยอมกระพริบ ตั้งใจสลักสีหน้าของอาจารย์เอาไว้ในใจให้ได้ จูบแรกของอาจารย์ตกลงที่หว่างคิ้วนาง สองแขนนางสั่นสะท้านอยู่บ้าง จึงค่อยๆไต่ไปโอบรอบเอวอาจารย์ไว้ ไม่ขัดขืนหรือนี่ นางดีใจยิ่ง จากนั้นจุมพิตที่แผ่วเบาราวปีกผีเสื้อ ก็พร่างพรมลงมาที่คิ้วเรียวงามและดวงตา บังคับให้นางจำเป็นต้องพริ้มตาลงชั่วคราว ไม่เป็นไร อีกสักครู่ก็ลืมขึ้นได้ อุ๊ย ฝ่ามืออันอบอุ่น ตามหลังจุมพิตมาติดๆ ปิดดวงตานางไว้อีกแล้ว อาจารย์ ที่แท้ท่านมีความลับอันใดกันแน่ จึงไม่ยอมให้ข้ามอง นางอยากจะถาม และก็อ้าปากถามจริงๆ ทว่าริมฝีปากแดงระเรื่อกลับรับรู้แต่ลมหายใจอันคุ้นเคยของเขา ความลับความลับ นางอยากจะรู้ยิ่งนัก ที่แท้เขามีเหตุผลอะไร ถึงไม่ยอมให้นางมองสีหน้าเขา จุมพิตนั้นทั้งหนักหน่วงและดูดดื่ม ไม่เพียงนางเท่านั้นที่หอบหายใจกระเส่า ยังรู้สึกว่าอาจารย์เองก็หอบหายใจเช่นเดียวกัน สองมือนางสั่นระริกจนไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ไม่สามารถขยุ้มหลังเสื้อของอาจารย์ติด ริมฝีปากนางถูกขบดูด ปลายลิ้นแสบชา ราวกับถูกไฟลวง ทั่วร่างร้อนเผา จนอยากจะร้องครวญครางออกมา แต่นางอยากเห็นเหลือเกินว่าตอนนี้อาจารย์มีสีหน้าอย่างไร สาวน้อยเจ้าเสน่ห์ของข้า เจ้าร้องไห้ทำไม มือที่ปิดปากนางไว้ขยับออกอย่างเชื่องช้า ค่อยๆเช็ดน้ำตาที่แก้ม ลำคอ ไหปลาร้า กระทั่งตรงบริเวณเนินอกของนาง ที่แท้เมื่อสักครู่ อาจารย์ไล่จูบซับน้ำตาให้นางนั่นเอง ข้ากำลังคิดว่าทำไมเรื่องราวในโลกนี้จึงไม่เป็นไปตามที่คนเราปรารถนาหนอ ผังเหอรำพึงเสียงเศร้า รู้สึกถึงมืออาจารย์ที่ตบเบาๆบนขา นางก็กระโดดลงจากเอวเขาอย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่ เรื่องไหนกันที่ไม่สมใจปรารถนา อย่างเช่น หากมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันจริงๆสักครั้งก็ไม่เลว โอ๊ย หน้าผากนางถูกดีดอย่างแรงทีหนึ่ง ทำเอาต้องร้องอุทานอย่างเจ็บปวด แม้สายตาจะสามารถมองเห็น เพราะไม่ถูกปิดแล้ว แต่ความเจ็บปวดทำให้ต้องกระพริบตาทีๆ เขาช้อนคางนางไว้ ใช้นิ้วลูบไล้หยาดน้ำตาที่ยังคงหลงเหลือ เจ้าร้องไห้จนสารรูปเยี่ยงนี้ ทำให้ข้าคิดว่าเจ้าไม่ยินยอมพร้อมใจให้ข้าจูบ น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลเอาใจ และมีจุดประสงค์เบี่ยงเบนความคิดของนาง นางมองใบหน้าเรียบเฉยของเขา ดูอย่างไรก็ไม่คล้ายชายหนุ่มที่กำลังจมดิ่งอยู่ในอารมณ์รัก ทั้งยังตีขานางด้วย เชอะ นางเชิดปากอย่างขุ่นเคือง ในเมื่อไม่มีปลา กุ้งฝอยก็ยังพอใช้ได้นี่นา นางลดเสียงบ่นอุบอิบ พลางลูบริมฝีปากตัวเองเบาๆ อาจารย์ ท่านจูบข้าหนักหน่วงเหลือเกิน ข้าเดาเอาว่าเรื่องของพวกเราคงไร้ความหวังแล้วใช่หรือไม่ ท่านถึงได้ปลดปล่อยอารมณ์ถึงเพียงนี้ ถ้าไม่ใช่ ทำไมไม่ทำให้จบครบถ้วนกระบวนความไปเลยเล่า จะได้ไม่ต้องมาเสียดายภายหลัง นางท้าทายอย่างเกเร เขามองนางนิ่ง นางเม้มปากแน่น เงียบไปชั่วครู่จึงกล่าวว่า จริงสิ ข้าเกือบลืมไป ฝ่าบาทยังทรงบรรทมอยู่ด้านใน อาจารย์จึงทำตัวเหลวไหลไม่ได้ ฉินจือ ศิษย์อยู่นี่ โชคดีที่เจ้าไม่ใช่นางกำนัล นางเลิกคิ้วสูง ท่าทางฉงนสนเท่ ต่อไปอย่าแต่งตัวเช่นนี้อีกเลย นางลังเลสงสัยเล็กน้อย อาจารย์กำลังชมนางไกลๆหรือไร แต่ทำไมฟังดูไร้ความรู้สึกเช่นนี้ นางออกจะชอบคำเรียกหาเมื่อสักครู่ที่ว่าสาวน้อยเจ้าเสน่ห์ของข้ามากกว่า เพราะตอนที่อาจารย์พูด เขากอดนางไว้แน่น จนราวกับว่าต้องการหลอมนางเข้าไปในกายเขา หากสามารถหลอมละลายเข้าไปในตัวอาจารย์ได้ก็ดีสิ อย่างน้อยนางและเขาจะได้อยู่ร่วมกันตลอดไปจางซุนลี่คิดจะโอบนางเข้ามากอด แต่หลังจากปลายตาไปทางเงาร่างเล็กๆ ในชุดสีเหลืองทอง ซึ่งอยู่ในตำหนักด้านข้าง ในที่สุดก็ละทิ้งโอกาสที่จะสัมผัสสาวน้อยที่ชอบท้าทายความอดทนของเขาเป็นระยะระยะ ที่แท้นางไปเรียนมาจากที่ไหนกัน ชอบใช้ขาเรียวงามคู่นั้นล่อลวงใจคน หากเขาไม่ระวังตัวไว้ก่อน ก็เกือบถูกนางล่อลวงติดกับแล้ว ยกนางให้ขันทีชราหรือ แค่คิดถึงราชโองการลับ ในใจเขาก็คุกรุ่นขึ้นด้วยไฟโทสะ มีหรือเขาจะเดาไม่ออกว่าขันทีชราคนนั้นคือใคร ขันทีชราที่รับใช้พระพันปีหลวงมานานหลายปีคนนั้น คือขันทีมือดีในวัง ฝีมือทรมานคนนั้นเป็นที่เลื่องลือ เขาได้ยินได้ฟังมามากมายตั้งแต่ยังเล็ก ย่อมคาดเดาได้ว่าหากผังเหอตกอยู่ในเงื้อมมือคนผู้นี้จะมีจุดจบอย่างไร คืนนี้ขันทีเฒ่าคนนั้นไม่คิดเพียงหาข้อพิสูจน์กระมัง เป็นใครหนุนหลังให้มันกล้าทำเช่นนี้ ถึงกับไม่แยแสเขากงชินอ๋อง ซึ่งหนุนหลังผังเหอ เบื้องหลังขันทีเฒ่าย่อมมีพระพันปีหลวงคอยหนุน ส่วนเบื้องหลังพระพันปีหลวงก็คือจักรพรรดิองค์ก่อน ซึ่งสวรรคตไปนานหลายปีแล้วนั่นเอง เรื่องนี้ทำลายสายใยความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของเขาและจักรพรรดิองค์ก่อนจนหมดสิ้น ในที่สุดจางซุนลี่ก็ยื่นมือออกไป คิดจะดึงอกเสื้อที่ถูกกระชากขาดขึ้น ปิดเนินอกให้นาง มิคาดผังเหอกลับถอยหลังไปหนึ่งก้าว ทั้งยังซ่อนแขนยาวเก้งก้างของตัวเองไว้ด้านหลัง อาจารย์ ท่านคิดอยากจะลูบก็ย่อมได้ แต่ข้าอยากจะเตือนให้ท่านเตรียมใจไว้สักหน่อย เพราะของข้ามันออกจะแบนราบมาก มือเขาชะงักค้างอยู่กลางอากาศ ผังเหอถอนหายใจยาว รู้สึกเสียดายอยู่เล็กน้อย รู้แต่แรกนางไม่เตือนเขาก็ดีหรอก ในตอนนั้นนางไม่ทันได้ยินเสียงหัวเราะคิกเบาๆ ดังแว่วมาจากตำหนักข้าง แต่จางซุนลี่ได้ยิน เขาลดมือลง เตือนเสียงเนิบๆว่า ใครกันที่บอกว่าถอนหายใจหนึ่งครั้ง อายุสั้นไป10 ปี หากยังถอนหายใจต่อไปเช่นนี้ ตกลงเจ้าคิดจะเหลือเวลาอยู่กับลูกๆของพวกเราอีกกี่ปีกันแน่ ดวงตาหงที่เดิมหรี่ลงเล็กน้อย ค่อยๆเบิกกว้างขึ้น สบตาที่เปี่ยมประกายนุ่มนวลอ่อนโยน และเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาของเขาแน่วนิ่ง ริมฝีปากแดงระเรื่อเผยอขึ้น คล้ายต้องการจะพูดอันใด แต่สุดท้ายนางก็กลืนความลังเลสงสัยไปจนหมดสิ้น พึมพำเบาๆว่า ตั้งแต่เล็กจนโต ข้ายังไม่มีโอกาสเห็นทะเลเลย ถ้าอย่างนั้นเจ้าเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลย ครึ่งชีวิตหลังของเจ้าส่วนใหญ่จะต้องอยู่กลางท้องทะเลนั่นแหละ ดวงตาหงสุกใสเบิกกว้าง จนกลมโตดูงดงามน่ามองยิ่งนัก นางรีบยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง กล่าวเสียงเบาว่า ต่อไปข้าจะไม่ถอนหายใจอีกแล้ว แต่จักรพรรดิน้อยในตำหนักข้างกลับลอบถอนพระทัยเบาๆ ใคร จางซุนลี่หันหน้าไปตวาดถาม ขณะเดียวกัน ผังเหอก็ได้ยินเสียงคนเหยียบกิ่งไม้แห้ง นางยกชายกระโปรงขึ้น พุ่งปราดไปทางต้นเสียงอย่างรวดเร็ว แต่จางซุนลี่ยังคงเร็วกว่านางก้าวหนึ่ง ทั้งสองวิ่งปราดไปที่กำแพง สอดส่ายสายตามองค้นหา แต่ทว่ากลับไร้ซึ่งวี่แววผู้คน หรือว่าจะมีผีจริงๆ หรือจะเป็นลูกไม้ของพระพันปีหลวง ผังเหอขบคิดใคร่ครวญ แต่แล้วสายตาก็สะดุดเอาที่มุมกำแพง อุทานออกมาเบาๆอย่างเพิ่งนึกขึ้นได้ โพรงสุนัข จางซุนลี่รวบเอวนางไว้ ใช้วิชาตัวเบา ทะยานร่างขึ้นข้ามกำแพงอย่างรวดเร็ว ยามเท้าตกลงสัมผัสพื้น หางตาก็เห็นเงาร่างสายหนึ่งขยับไหว จางซุนลี่รวบร่างผังเหอออก ไล่ติดตามไปด้วย ไม่คิดจะปล่อยศิษย์รักให้หลุดรอดไปจากสายตาอย่างเด็ดขาด มิเช่นนั้นนางอาจถูกคนลอบจู่โจมอีก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ